8 คุณสิรินวราบรรเลงการนะคะเนมคอสสรวรนะคะวันนี้ชื่อตัวละคร Rock Lee จากเรื่อง Naruto ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครูครับครู ครูครับครูครับ ครู อุ้ย ครูใครทำกับครูแบบนี้
รีบหนี
เส้นหมี่เหรอ
รีบหนี
เส้นหมี่เหรอ
บอกว่ารีบหนีไป จะหนีไปไหน Rock Lee อาวุธสุดยอดของโคโนฮะ ผู้ชายคนนี้ถูกใช้เป็นเหยื่อเพื่อล่อแกออกมาเท่านั้น
ฉันไม่อภัยแกแน่เลย ตอนนี้แหละต้องใช้ยาลับของครูแล้ว
อ๋อ
เสนาเสหลัง
ทำไมเคลื่อนไหวแบบนี้เหมือนคนเมาเลยแบบนี้จะสู้ได้ยังไงฮะย่า คิดว่าจะโดนตัวคนที่ใช้วิชาคาบมิติอย่างฉันได้เหรอย่า
ยิ่งเดินเท่าไรก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นนี่แหละคือหมัดเมา แกมองหมัดของฉันไม่ออกหรอก
ว่าไงนะ อะไรนะ ยังอ่อนโอ้ยเจ็บ
ยังไม่หมดเท่านี้ ครูครับขอเติมหน่อยเด้
นั่นมัน ขวดสุดท้าย
ได้ยินแล้วล่ะงั้นเราก็พักรบจนกว่าจะได้ยามาเพิ่มเดี๋ยวปะ
นั่นสินะ เฮ้ยใครจะบ้าจี้ตามแก
ขอเสียงปรบมือให้หมายเลข8ของเราด้วยค่ะ วันนี้นะคะกับน้องสรวรเดี๋ยวเชิญนั่งบนเวทีสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวนะคะแล้วก็วันนี้ตัวละครที่คอสนะคะกับคณะกรรมการแล้วก็ทุกๆคนสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเนมคอสสรวรนะคะ วันนี้คอส Rock Lee จากเรื่อง Naruto ค่ะ
เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ประกวดเวทีที่จังหวัดกทมเท่าไหร่ค่ะเพราะปกติอยู่
อ๋อ
อีกที่หนึ่งก็เพิ่งมา
มาจากต่างจังหวัดเลยจังหวัดอะไรคะวันนี้
ใช่ อุบลนะคะ
โอ้มาไกลด้วยเพิ่งมาถึงเลยเหรอคะหรือว่ายังไง
อ๋อมาถึงเมื่อวานค่ะ
โอ้โหสุดยอดทุ่มเทมากๆอ่ะโอเคเอาเลยค่ะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้คณะกรรมการนะคะคอมเมนต์นะคะแล้วก็แนะนำนะคะเพื่อที่จะได้ให้ผู้แข่งขันเนี่ยได้ไปปรับปรุงสักนิดหนึ่งนะคะท่านแรกขออนุญาตขอเชิญคุณสันกาค่ะ
ก่อนอื่นก็ชื่นชมเรื่องชุดค่ะ ก็ตามภาพก็ทำออกมาได้ตรงนะคะ อาจจะมีเพิ่มเติมนิดนึงก็คือตรงขวดน้ำอาจจะต้องไปเปลี่ยนเป็นพ็อปทำเป็นรูปร่างให้มันเหมือนกับขวดเหล้ามากขึ้น จะได้ดูออกว่าคือเราดื่มเหล้าเข้าไปแล้วเราเมา เพราะว่ามันจะเป็นไฮไลท์ที่มันจะไปต่อฉากต่อไป น่าจะต้องปรับเปลี่ยนให้มันดูสมจริงขึ้นค่ะ ก็ตอนสุดท้ายนะคะที่ว่าลากอาจารย์ไปแล้วก็วิ่งหนีไปค่ะตันกะคิดว่าอาจจะต้องไปเพิ่มเติมนิดหน่อยเพราะมันรู้สึกว่าเหมือนอยู่ดีๆก็จบไปเลย อาจจะใส่เป็นแบบฉากเสียงวิ่งก็ได้เสียงวิ่งให้เหมือนว่าเราวิ่งหนีไปเลย เพราะว่าอยู่ดีๆมันแบบว่าเป็นเสียงตัวละครแล้วก็ตัดจบเลย อันนั้นมันดูเหมือนว่าจะค้างคาถ้าทำใส่เสียงเอฟเฟกต์ไปว่าเราวิ่งหนีไปเลย แล้วก็จบอันนั้นก็น่าจะทำให้สมบูรณ์มากขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณสันกาค่ะต่อไปขอเรียนเชิญคุณเลนค่ะคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
ขออนุญาตคอมเมนต์ในส่วนของท่าทางแอคชั่นนะครับ ดูแอคชั่นเท่าที่ดูก็ เท่าที่ดูอาจจะไม่ได้มีหวือหวาอะไรหรืออาจจะไม่ได้มีผาดโผนอะไรแต่ว่า ผมดูออกเลยว่าน่าจะซ้อมเป็นอย่างดีไม่ก็อาจจะมีพื้นฐานด้าน คิวบูมาบ้างใช่ไหมครับ
มีนิดหน่อยค่ะ
มีนิดหน่อย
ปกติจะเป็นใช้อาวุธมากกว่าค่ะ
อ๋อปกติจะเป็นใช้อาวุธมากกว่าโอเคครับแต่อันนี้ครับไอส่วนที่มันเป็นเรียกว่าอะไรเป็นกระเป๋าเหรอหรือว่าเป็น ไอสีขาวจะผมว่า
ใช่ค่ะเป็นกระเป๋า
ถ้าจากดูจากแบบมันน่าจะสูงขึ้นมากว่านี้อีกนิดนึงนิดหน่อยไปอยู่ตรงต้นขาหรือว่ามันร่วงลงไปนะครับ
น่าจะร่วงค่ะ
อ๋ออาจจะต้องมัดให้แน่นกว่านี้หน่อยนะครับผม โอเคโดยรวมก็ทำออกมาได้โอเคเลยครับดีมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ชื่นชมครับ
ค่ะขอบคุณคุณเรนค่ะต่อไปค่ะนะคะก็ขอเรียนเชิญพี่กุ๊กกิ๊กค่ะ แนะนำแล้วก็คอมเมนต์สักนิดหนึ่งค่ะ
โอเคครับก่อนอื่นเลยผม ชมเครื่องฉากก่อนเลยที่เป็นคือผมรู้สึกโครงเราแบบโอ้ ดูแบบเขาเรียกว่ามันดูมันเนียบมากนะครับแล้วก็ดูแบบโอ้อลังมากนะครับ ผมคิดว่าโดยส่วนตัวนะคือชุดปกติยิ่งชุดมันดูแบบเรียบๆเท่าไหร่จริงๆยิ่งคอสยากเพราะว่ามันต้องเก็บ detail ละเอียดนะครับอย่างชุดเนี้ยโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันยังหลวมกว่าตัวของเรานิดนึงนะครับมันเลยยังมีส่วนที่มันดูพองๆนิดนึงนะครับรวมไปถึงตรงปลอกขาที่เป็นสีส้มใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าแบบคือถ้าเอาละเอียดยิบเลยเนี่ยมันก็จะแบบตรงคอเรามันน่าจะมีแบบเหมือนเป็นคอเต่าขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับส่วนตรงขาเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับที่คุณเลนบอกนะครับมันเหมือนมันยัง อยู่ข้างล่างไปนิดนึงแล้วก็ ผมคิดว่าตรงทรงกระเป๋าอะครับจริงๆจริงๆเราสามารถที่จะแบบ เสริมอะไรเข้าไปให้มันดูเป็นทรงมากขึ้นได้นะครับอาจจะเป็นแค่แบบกระดาษแข็งเป็นกล่องจริงๆหาแค่กล่องกระดาษแข็งเล็กๆมาใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะรักษาทรงได้มากขึ้นนะครับส่วนการแสดงน่าสนใจดีเพราะว่ามันก็แสดงถึงความเป็น character ได้ค่อนข้างได้นะครับเพราะว่า ตัว Rock Lee มันจะมีทั้งความแบบความเก่งกาจแล้วก็จะมีความแบบเหมือนก็เรียกไงขำๆนิดนึงอยู่ซ่อนอยู่อะไรเงี้ยผมคิดว่าเรามีตรงนี้อยู่นะครับอาจจะต้องส่วนตัวอาจจะรู้สึกว่าถ้าใส่พลังเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงอาจจะยิ่งทำให้มันเหมือนยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยคือมันดูปุ๊บก็รู้ละว่าคือตัวนี้แหละ Rock Lee เนี่ยนะครับก็ชื่นชมตรงนี้แล้วกันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่โอกิ๊กด้วยนะคะเอาละค่ะขอบคุณหมายเลข8ด้วยนะคะก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทั้ง8ท่านค่ะ